ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเราจำเป็นจะต้องแก้ไขอะไรเพื่อให้เราเป็นของเราบ้าง อันดับแรกนะคะ ต้องไปที่ส่วนขยายนะคะ ไปที่ส่วนขยายเห็นตรงนี้ไหมคะ ส่วนขยายอยู่เมนูด้านบน ไปที่ส่วนขยายเราต้องทำให้ไฟล์นี้ใช้งานได้ก่อนเป็นของเราก่อน จากส่วนขยายเสร็จแล้วไปที่ตัว App Script ค่ะ พอไปที่ตัว App Script แล้วนะคะ จะให้เขา reload หน้าขึ้นมานิดนึง จะเห็นไฟล์เยอะแยะมากมายเลย ไม่ต้องแตะต้องอะไรใดๆค่ะ เพราะว่าเราทำการแก้ไขอะไรไว้อยู่ตรงหน้าชีตแล้ว ตัวนี้แค่เข้ามาทำให้ใช้งานได้ โดยไปที่การทำให้ใช้งานได้นะคะ ปุ่มสีน้ำเงิน อันนี้เป็นการใช้งานครั้งแรกนะคะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นของเราก่อน โดยเลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ เมนูบนสุดนะคะ เขาก็จะทำการโหลดเช็คเลยค่ะ เลือกประเภทนะคะ เป็นเว็บแอปนะคะ คำอธิบายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อีเมลต้องเป็นอีเมลที่เราจะใช้งาน เป็นอีเมลที่เราล็อกอินเข้ามา ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงค่ะ โดยตอนนี้เขาจะมีฉันเท่านั้น ทุกคนที่มี Gmail และทุกคน ตอนนี้เราก็เลือกคำว่าทุกคน เพราะว่าคนที่ใช้งานเราเขาอาจจะไม่ได้มี Gmail ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรา เพราะนั้นเราก็เลือกคำว่าทุกคน จากนั้นกดการทำให้ใช้งานได้ รอเขาประมวลผลสักครู่ค่ะ จะเป็นระบบความปลอดภัยของ Google ในการเข้าถึงข้อมูลนะคะ เขาก็จะถามเราขึ้นมาว่าขออนุญาตในการใช้สิทธิ์เข้าถึงค่ะ พอเขาขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดให้สิทธิ์เข้าถึงหนึ่งครั้ง จะเด้งหน้าต่างให้เราเลือกอีเมลนะคะ ถ้าอีเมลที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่อีเมลนี้ ก็ทำการกดตรงเลือกมีเอ่ออีเมลอื่นตรงนี้นะคะอ่าเราก็เลือกเลือกอีเมลที่เราต้องการ พอกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ Google เขาก็จะถามเราค่ะว่าแน่ใจนะว่าคุณจะเป็น อันนี้มันเป็นไฟล์ที่ปลอดภัย เราก็บอกว่าแน่ใจสิ เพราะเราสร้างเองเนาะ เราก็กดคำว่า Advanced นะคะ หลังจากนั้นเขาก็ยังให้เราสอบถามเราอีก แน่ใจไหมว่าคุณจะใช้อีเมลนี้ในการใช้งานชีตนี้หรือไฟล์นี้นะคะ เราก็ยืนยันเลย go to นะคะ go to ชื่อตรงนี้จะตรงกับชื่อที่เราตั้งไว้ที่ App Script นะคะ เราก็กดหนึ่งครั้ง พอกดหนึ่งครั้งปุ๊บ เขาจะขออนุญาตเราในการเข้าถึงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น Drive Google Slide Google Sheet รูปภาพต่างๆนะคะ อีเมลด้วย เราก็กดยอมค่ะ ยอมรับนะคะ หลังจากนั้นเขาจะทำการประมวลผลนะคะ แล้วก็จะทำการให้ลิงก์ที่เราใช้งานได้มาหนึ่งลิงก์ นี่เป็นลิงก์นี้ ทีนี้เราต้องตรวจสอบค่ะว่ามันใช้งานได้ไหม เราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งเพื่อดูหน้าตา พอกดเข้าไปแล้วปุ๊บ เขาก็จะขึ้นเป็นนามสกุลไฟล์ exec ถูกไหมคะ อันนี้เป็นลิงก์จริงที่เราใช้ได้เลย แต่ถามว่าเราจะใช้ตัวนี้เผยแพร่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันยังเป็นข้อมูลของคนอื่นอยู่ ถูกไหมคะ เนี่ยเราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลง เราก็ทำการกดเสร็จสิ้นย้อนมาที่ไฟล์เดิมนะคะ ไฟล์ Apps Script เราก็กดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นตรงเนี้ยเราถือว่าเราทำให้มันใช้งานได้แล้ว เราไม่ต้องแตะต้องกับตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการปิด ปิดได้นะคะ แล้วก็ย้ายกลับมาที่ Google Sheet ค่ะ Google Sheet คือไฟล์นี้แหละ ไฟล์นี้แหละค่ะ เป็นไฟล์พระเอกของเราทีเดียวนะคะ สิ่งที่เราต้องแก้มีอะไรบ้าง ดูแต่ละอันเลยค่ะ เราตั้งคำถามไว้ สิบ ข้อ เกณฑ์ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะคะ ว่าเราต้องการให้เขาทำแบบทดสอบกี่ข้อถึงจะผ่าน อันนี้ใส่ไว้ แปด ข้อก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เป็น ไอ ดี ของ Google Slide ไอ ดี Google Slide อยู่ตรงไหน ไปที่ Google Slide เราค่ะ ไอ ดี Google Slide จะอยู่ตรง ไอ พี address นะคะ อยู่หลัง d slash แล้วอยู่ก่อนถึง slash edit เห็นไหมคะ ตรงนี้เรียกว่า ไอ ดี ค่ะ เราก็ copy ตรงนี้มา แหม copy ตรงนี้มานะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้แทนที่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยว copy ให้ดูเลยละกัน copy นะคะ คลิกขวา เสร็จแล้วกลับมาที่ชีตค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ แนะนำตรงนี้เรามีทั้งหมด สี่ สไลด์ คือควรเรากำหนดให้วางตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะโชว์เรื่องของสุ่มค่ะ สุ่ม สุ่มสไลด์ ใครที่มีไอเดียมีเวลาเราสามารถวางต้นแบบไว้ สี่ อัน ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนกับสุ่มว่าคนนี้ทำผ่านแล้วจะออกแบบเป็นแบบไหนนะคะ แต่กรณีของเราตอนนี้มีอันเดียวเราก็วางไว้นะคะ หนึ่งอันแน่ เห็นไหมคะ ว่าขึ้นตรงกัน หลังจากนั้นค่ะ เป็น ไอ ดี folder ไอ ดี folder ที่เก็บ พี ดี เอฟ เอามาจากไหน อ่า เราก็ไปที่ folder พี ดี เอฟ ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป หลัง folder slash ค่ะ ตั้งแต่หลัง slash มา นี่นะคะ ก็ทำการ copy เสร็จแล้วเอามาวางแทนตรงนี้นะคะ เอามาวางแทน Control B อ่า วางเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็น เอ่อ start start data เอ่อ start date นะคะ แล้วก็ถึง end date ก็คือเป็นระยะเวลาที่เรากำหนด ซึ่งกำหนดตรงไหนถึงมาโชว์ตรงนี้ นี่ค่ะ ดับเบิลคลิกหนึ่งที แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าเราจะให้แบบทดสอบเนี้ยเปิดทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ก็เป็นคลิกปฏิทินได้เลย แล้วก็ให้ปิดแบบทดสอบอัตโนมัติเลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาปิดเองนะคะ กำหนดวันท่งวันที่ได้เลย ชื่อเว็บค่ะ เป็นแบบทดสอบสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนตัว เอ่อ ตัว favicon นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ไปฝากไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนตรงนี้ แต่ตรงนี้จะมีข้อกำหนดนิดนึงว่า ตัวที่เป็นไฟล์ที่เอามาให้ ให้ใช้ให้แสดงรูปได้เนี่ย ตอนนี้ทาง Apps Script เขาก็จะมี มี มีช่อง มี มีข้อกำหนดว่าไม่สามารถเอากรณีที่ฝากไฟล์อะค่ะมาใส่ได้ ก็คืออาจจะต้องไปฝากไว้ใน Google Drive หรืออะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะสอนวิธีในคลิปหน้านะคะ ในการฝากไฟล์รูปยังไงที่เอามาใช้งานให้เขาแสดงรูปได้นะคะ ส่วนตัวแบนเนอร์ค่ะ แบนเนอร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็ต้องไปทำการ ฝากสร้างฝากไฟล์ไว้ใน Drive หรือว่าไปในส่วนของ GitHub นะคะ ใดๆที่มา มันก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้ค่ะ เนี่ย ตัวนี้เลย ตัวที่วิ่งวิ่งขยับไปขยับมาเนี่ยค่ะ แล้วตัวโลโก้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะมีอย่างนี้ ถ้าใครที่อยู่ในแวดวงของสกลก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าเป็นท่านอื่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นโลโก้ของท่านนะคะ ส่วนชื่อองค์กรสังกัดก็เปลี่ยนได้เลย คำชี้แจงค่ะที่อยู่บนหน้าแบบทดสอบนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้หมด ส่วนสีตรงนี้มีสีให้เลือกมากมายหลากหลาย เลือกเล่นได้เลยตามความพอใจนะคะ ส่วนชื่อผู้พัฒนาสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อท่านได้เลย ที่สำคัญค่ะแบบทดสอบนี้สามารถใส่วิดีโอจาก YouTube ได้ด้วยนะคะ โดยทำการเอา ไอ ดี ของ YouTube มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ สามารถเอาไป คือให้ให้ผู้สนใจหรือว่าให้นักศึกษาเนี่ยดู YouTube ก่อน แล้วค่อยทำการทำแบบทดสอบ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูว่า ไอ ดี ของ YouTube เป็นไง อันนี้เรื่องกาชาดสากลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราคีย์ก่อน กาชาดสากล เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างมาสัก ไอ ดี หนึ่ง อ่ะ อย่างนี้นะคะ ก็ทำการคลิก เสร็จแล้วไปที่แชร์ นี่เขาจะมีหลังตัวนี้จนก่อนถึงเครื่องหมายคำถามนะคะ จริงๆก็เป็นตัวเดียวกับข้างบน สามารถเอาข้างบนง่ายกว่าค่ะ จากตรง ไอ พี address นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวเดียวกัน ลงท้ายด้วย เก้า หนึ่ง เอ เราก็สามารถเอาลิงก์ตัวนี้ อ่า เอา ไอ ดี ของ ของตัว YouTube ค่ะ ขออนุญาตปิดนะคะ ไปใส่ อุ้ย ไปใส่ตรงนี้ อ่า แล้วก็คลิกเปิด นี่นะคะ เราก็จะมีวิดีโอให้นักศึกษาหรือผู้สนใจได้ดูก่อนที่จะทำแบบทดสอบ ส่วนตรงนี้ค่ะ นี่คือการแก้ไข หรือ อ่า ต้องบอกก่อนแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จเรียบร้อยที่ทำการเปลี่ยนแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ด้าน ด้านแอปเขียน เขียนเว็บ แอปสคริปต์ เอ่อ เขียนโปรแกรมก็สามารถใช้งานได้ ถ้าดูตามคลิปนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของข้อมูลที่เราจะเก็บค่ะ อันนี้เป็นข้อคำถาม ส่วนตรงนี้ผู้จะทำจะต้องมาเปลี่ยนข้อคำถาม สิบ ข้อ หรือจะเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โจทย์อยู่ตรงนี้ ตัวเลือกมี สี่ ช้อยตรงนี้นะคะ แล้วเฉลยสามารถเลือกจากตรงนี้ว่าให้เฉลยข้อไหนกำหนดเองได้เลย อ่า ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นข้อมูลที่เขามากรอกให้เราแหละว่าอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถเอาไปทำ เอ่อ สรุปผลได้ อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้นฉบับอยู่กับเราค่ะ จะได้รู้ว่าคนนี้เขาทำเกณฑ์เท่าไหร่นะคะ ส่วนชีตตัวนี้เป็นตัวสรุปผลให้เห็นไหมคะ ว่า ใครที่เข้ามากรอกชายหญิงอายุช่วงเท่าไหร่ แต่ตรงนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะคะ เรื่องของอาชีพ เรื่องของอายุอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะแบ่งกำหนดเป็นช่วงไว้นะคะ อา ทีนี้ก็ เรียบร้อยค่ะ ไม่มีอะไรแก้ไขเพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถ นำไปใช้งานได้แบบนี้เลยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นำความรู้ตรงนี้ค่ะไปต่อยอดแล้วก็กลับมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะว่าเอาไปใช้แล้วติดขัดยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยประการใดหรือติดขัดยังไงเนี่ยสามารถสอบถามหลังไมค์หรือว่าใต้โพสต์นี้ได้นะคะ จะรีบมาตอบแล้วก็ทำการช่วยเหลือให้อย่างเร็วที่สุดสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอ้อเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้า ถ้าจะใช้ทดการทดสอบค่ะ ทดสอบจะต้องใช้อีเมลที่แตกต่างนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอีเมลเขาจะจดจำอีเมลเดียว ไม่สามารถใช้เมลเดียวในในการทำแบบทดสอบหลาย ๆ ครั้งได้ เขาจะเขาจะรันผลหรือว่าจะแสดงผลเนี่ยเป็นแค่เมลเดียว ต่อให้เราใช้ชื่อผู้ทำแบบสอบถามอื่นแต่เป็นเมลเดียว ชื่อมันก็จะลิงก์ไปเป็น ไปเป็นชื่อเดิมนะคะ เพราะนั้นถ้าจะทดสอบก็ทดสอบเป็นผู้ผู้ ผู้จัดทำแล้วทดสอบหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นก็ให้ใช้เมลของผู้เรียนหรือว่าผู้ที่สนใจทำแบบทดสอบทำนะคะ โอเคค่ะ สงสัยข้อไหนติดต่อสอบถามได้หลังไมค์และใต้โพสต์นะคะ สวัสดีค่ะ